นี่แน่นี่แน่นี่แน่เออนี่แน่นี่แน่นี่แน่เออนี่แน่นี่แน่นี่แน่เอ้านี่แน่นี่แน่นี่แน่เออนี่แน่นี่แน่นี่แน่ ทำให้เหมือนเพื่อนโรงเรียน เป็นใช่ไหมโรงเรียนเป็นทำให้เหมือนโรงเรียนเป็นนะสองสามสี่บะอุบะอุ้มบะอุบะอุ้มบะอุบะอุ้มบะอุ้มบะอุ้มบะสุดยอดสุดยอด สุดยอดเริ่มมีชีวิตชีวาแล้วแต่ยังงงเหมือนเดิม นั่งลง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แกเต้นเป็นเพื่อนเขาหน่อยเขาหาย ยืนยืนยืนเออเออเออยืนเป็นเพื่อนกันเอ้ายกแขนซ้ายยกแขนขวาก้าวเท้าซ้ายเดี๋ยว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  ใคร ใครถ่ายภาพมาไป ยกแขนซ้ายยกแขนขวาก้าวเท้าซ้ายแล้วก็ก้าวเท้าขวายืนเชิดหน้าแล้วก็ย่อเข่าลงเอ้าหมีแพนด้าเอ้าหมีแพนด้าหมีหมีไป มึงดูเขาเต้นปะ
อีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่งห้ามจับกระดานนะใครจับกระดานโดนเชียว
นั่นแหละเขาให้วางขอบกระดานแกมาวางตรงกลาง ได้ไม่ได้เอาได้ไม่ได้เอาได้ไม่ได้เอาเอาได้ไม่ได้เอาได้ไม่ได้เอาเอ้ยได้ไม่ได้เอา ได้ไม่ได้เอาเอาได้ไม่ได้เอาเอาเอา เอา เอา
เอาเหลืองรับไปดี บรรจุกระสุน เอาเร็วเร็วภารกิจ รับ กลับมาใหม่กลับมาใหม่เร็ววิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาหัว ใส่เลย ต่อกลับคืนที่เดิม โอเค เก็บเก็บเก็บใส่เลยใส่เลยใส่เลยโอเค ต่อ เรียบร้อยบรรจุกระสุน
มันจะได้ไหมเนี่ย
โอเคเฮ้ย เหลือง สำเร็จภารกิจรวม